จงมีกลุ่มเพื่อนฝูงที่สบายใจ รักษาคนที่เพิ่มคุณค่าให้ชีวิตคุณ เอาคนที่ไม่ใช่ออกไป เมื่อการมีน้อยลง หมายถึงได้สิ่งที่ดีกว่า ตั้งแต่กำเนิดโซเชียลเน็ตเวิร์กนิยามของคำว่าเพื่อนก็เปลี่ยนไป พวกเขาไม่ใช่คนที่คุณรู้จักดีอีกต่อไป มิตรภาพเสมือนจริงส่งผลต่อการขนานนามคำว่ามิตรภาพของสังคม เดี๋ยวนี้เราเรียกใครๆว่าเพื่อนไปหมดกระทั่ง คนที่เจอแค่ครั้งเดียวตอนไปเที่ยวกลางคืน คนเหล่านี้มีกี่คนที่เป็นเพื่อนของคุณจริง ๆ เขาคอยอยู่เคียงข้างเวลาที่ต้องการหรือเปล่า โชคร้ายที่ส่วนมากมิตรภาพยุคใหม่ไม่ได้อยู่ที่การสนับสนุนทางอารมณ์ หรือมีความสัมพันธ์คล้ายคนในครอบครัว แต่ไปอยู่ที่การดื่มเหล้าสูบบุหรี่ปาร์ตี้ช้อปปิ้งหรือจับกลุ่มนินทา ถ้าสงสัยว่าในกลุ่มเพื่อนมีคนอิจฉาหรือเกลียดชังคุณ แสดงว่าคุณอยู่กับคนผิดกลุ่มแล้ว เพื่อนแท้จะหวังให้คุณเจอสิ่งที่ดีที่สุด มีส่วนในความสำเร็จของคุณ ไม่รู้สึกแย่ที่เห็นคุณได้ดิบได้ดีกว่า พวกเขาจะช่วยให้คุณดีขึ้นและไม่มีทางปล่อยให้คุณสลด ในบางกรณีพฤติกรรมของคนในครอบครัวก็ถึงขั้นสุดโต่งเช่นทำร้ายร่างกายหรือจิตใจ เราไม่ได้มีชีวิตเพื่อทุกข์ทรมานกับการกระทำหรือคำพูดคนอื่น ไม่ว่าจะมีความสัมพันธ์กับพวกเขาในทางใดก็ตาม และการแสร้งทำเป็นว่าพฤติกรรมที่เป็นภัยของบางคน เป็นเรื่องรับได้ก็เป็นภัยในตัวของมันเอง ถ้าจำเป็นต้องตัดใครเพราะพฤติกรรมทำลายล้างที่เกิดขึ้นซ้ำๆแล้วก็ทำไปเถอะไม่ต้องเสียใจ